เฮ้ย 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 มึงดูด้วย เฮ้ย มึงจะไปช่วยเขาดึงกับเฮียอะไรอะ มึงดูคนของมึงด้วย
ก็อย่างที่บอกอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ในส่วนความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองนะครับทหารเขมรก็ ใช้คำว่าถอนกำลังนะครับถอนกำลังออกไปนะครับถอนกำลังออกไปนะฮะ ภาวะที่คิดว่าจะเกิดการปะทะกันในเขตกองทัพภาคที่สองนี่ก็ สบายใจได้หน่อยนะชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนในเขตกองทัพภาคที่สองอีสานตอนบนตอนล่างก็สบายใจได้หน่อยนะครับ ส่วนในพื้นที่สระแก้วตราดจันทบุรี กรณีบ้าน หนองจาน นะฮะ ตรงจุดนี้ก็อย่างที่ผมเคยกราบเรียนไปแล้วนะครับ ทางกองทัพเรือและทางกองทัพภาคที่หนึ่งก็มีความเข้มแข็ง นะครับ กองกองทัพกองทัพเรือกองทัพภาคที่หนึ่งมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับ เขาไม่ยอมแล้วครับไอ้ที่มาประท้วงมาลื้อรั้วลวดหนามนี่นะครับ ถือว่าเขมรพวกนี้บุกลุกเข้ามาในดินแดนไทยนะครับแล้วก็มาลักทรัพย์ บ้านหนองหญ้าแก้วด้วยนะฮะ คือผมทราบข่าวตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะทำการจับกลุ่มนะฮะทำการจับกลุ่มใช้ตำรวจเข้าทำการจับกลุ่มนะฮะ ดีครับดีครับจับกลุ่มแล้วก็คุมตัวมาส่งพนักงานสอบสวนในประเทศไทยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขมรมันก็จะไม่พอใจ จะไม่พอใจถ้ามึงเปิดฉากใช้ข้าวหลาม ยิงกัน คราวนี้ก็มันเลยเดี๋ยวก็ลามแบบปราสาทตาเมือนถม นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เราเด็ดขาดแล้วนะ เจ้าหน้าที่เราเด็ดขาดแล้วนะครับ ใช่มันต้องใช้ชุดควบคุมฝูงชนครับจะไปใช้กำลังเข้าหลามเข้าปะทะก็ไม่ได้นะครับก็ต้องใช้แก๊สน้ำตาและใช้คนชาร์จเข้าจับนะครับ ถูกต้องแล้วครับทำดีครับ โอ้ย ไอ้นี่บอกไอ้บอยมันพูดถึงผมใช่ไหม ขี้พืชถึกถังเหลือเกินเลยอย่าไปให้ค่ามันเลยครับ ไอ้บอยอินฟูเขมรนะฮะ มา มันก็พูดมันไป นะครับ อย่าไปให้ค่ามันเลยนะครับ แต่มันพูดภาษาไทยได้ มันพูดภาษาไทยได้แสดงว่ามันเคยมาอยู่ประเทศไทย เดี๋ยวถ้าเขาเสร็จศึกสงครามแล้ว เรา ค่อยมาร์กตัวมันดีกว่านะครับว่ามันจะเข้ามาประเทศไทยไหมนะฮะ ทหารเราโดน ลูกหนังสติ๊กใช่ไหมฮะลูกหนังสติ๊ก โอ้ยเดี๋ยวก็ลามครับเดี๋ยวก็ลามนะฮะเดี๋ยวก็ลามดีครับต้องใช้กำลังวิ่งชาร์จเข้าอย่างนั้นนะครับ ใช้โล่ป้องกันด้วยอะไรด้วยผมไม่ได้ตามข่าวเลยนะผมเลิกประชุมมาก็มาไลฟ์เลยนะฮะ ผมเลิกประชุม โอ้ยอย่าไปให้ค่าไอ้บอยเลย แม่จริงๆมันก็แค่เด็กเขมรคนหนึ่งนะครับมีโทรศัพท์มันก็ไลฟ์มันไปเรื่อยนะครับ ถ้าพลโทมาลีอย่างนั้นว่าไปอย่างนะฮะ จับครับ เขมรชาวเขมรที่เข้ามาลื้อรั้วลวดหนามเนี่ยถือว่าบุกรุกมาในดินแดนไทยต้องบังคับใช้กฎหมายไทยครับ ต้องบังคับบังคับใช้กฎหมายไทยให้เด็ดขาดครับ จะชาร์จจับได้ยี่สิบ สามสิบคนห้าสิบคน นะครับ ยี่สิบ สามสิบคนห้าสิบคนมาดำเนินคดีเลยนะครับผมไม่ให้ค่ามันอยู่แล้วนะครับไอ้ ไอ้เด็กคนนี้ไม่ได้ไปให้ค่ามันอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ดูข่าวเลยเพิ่งปะทะกันใช่ไหมครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ย มันจนแต้มแล้วนะไอ้ฮุนเซนเนี่ยจนแต้มแล้วครับ อาวุธที่มันปะทะกับเราเนี่ยมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วก็พยายามจะไปขอซื้อจากจีน จีนก็ไม่ยอมขายให้นะครับจรวดต่อสู้อากาศยานนะครับจรวดที่สำหรับใช้ยิงเครื่องบินได้อะไรได้เนี่ยนะครับ จีนก็ไม่ให้รหัส จีนก็ไม่ให้รหัสนะครับ จีนก็ไม่ให้รหัส จีนไม่ให้รหัสมันก็ยิงไม่ได้ครับมันก็ยิงไม่ได้นะครับ มันหมดทางแล้วครับแต่ว่า ไอ้มวลชนจัดตั้ง บริเวณแนวชายแดนที่ใช้ ที่ใช้อะไรที่ใช้ ชาวบ้านมั่งเด็กมั่งผู้หญิงมั่งมาเนี่ย ก็ให้แดกแก๊สน้ำตาไปอย่างนั้นถูกแล้วครับ นะครับมันไม่ถอยก็ต้องชาร์จจับกุมตัวมาดำเนินคดีในเขตไทยนะครับ ดำเนินคดีได้เลยครับหนึ่งเนี่ยเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอันที่หนึ่งก่อนนะสองเนี่ยก็คือมาลักทรัพย์ของทางราชการนะครับสามเนี่ยเป็นอยู่ระหว่างประกาศกฎอัยการศึกด้วยนะครับมีความผิดตามกฎอัยการศึกด้วยนะครับ ดีฮะผมไม่ได้ดูข่าวเลยไง พอกลับมาถึงบ้านก็ รีบ มาไลฟ์เลยนะครับเดี๋ยวมันจะเกินเวลานะครับพยายามจะมาพบท่านทุกวันนะครับเวลา ถ้าวันธรรมดาก็ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถ้าวันปกตินี่ก็จะช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาขอบคุณครับใครให้ตังค์ผมมาเนี่ยโอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวนะผมดูชื่อนะฮะคุณฟีโน่รับเบอร์ ขอบคุณครับโอ้โหให้มาเยอะเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ให้สองรอบแล้ว ผมยังไม่รู้จักตัวตนท่านเลยนะท่านก็กรุณาผมเรื่อยเลยนะครับยังไม่รู้จักตัวตนท่านเลยว่าท่าน โอ้เราอย่าลดตัวไปกัดกับหมาเลย นะครับ เวลาทำศึกเนี่ยแม่ทัพเนี่ยจะนั่งคอช้างและจะชนช้างนะครับจะชนช้าง จะชนช้างกับแม่ทัพของข้าศึกเท่านั้นไอ้พลทหารเลวมาท้าตีท้าต่อยเนี่ยเราอย่าไปสนใจ อย่าไปลงจากคอช้าง อย่าไปลงจากคอช้างมาแล้วไปไปรบกับพลทหารเลว ไม่ได้ครับเหมือนกับเราเดินไปหมาเห่านี่อย่าไปเห่าตอบหมานะฮะ ครับอย่าไปให้ค่ามันฮะอย่าไปให้ค่ามันนะครับ มันไม่มีสถานะไม่มีสถานภาพอะไรที่จะมาต่อสู้กับเราได้เลยนะครับมา มันก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะฮะ ผมนี่ต้องขึ้นไปชนกับไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตน่นนะครับ ไม่ใช่ไปเจอไอ้ ไพร่พลเลวอย่างนี้นะฮะ ขอบคุณครับ คุณฟ้าคุณแก้วให้มาหกสิบเก้าบาทขอบคุณมากนะ เดี๋ยวตรง ไอ้หนองหญ้าแก้วกับหนองจานเนี่ยผมว่าเดี๋ยวแม่นได้เปิดศึกกันอีกแน่นะครับ เปิดศึกกันอีกแน่ถ้าเปิดศึกกันปึ้งอีเที่ยวนี้นะ ต้องเอาให้ลาบเป็นหน้ากลองเลย นะครับต้องเอาให้ลาบเป็นหน้ากลองไปเลยนะครับ ไม่ให้มา ไม่ให้มา ได้กลางอีกนะครับ ไม่ให้มาได้กลางอีก เดือดแล้วใช่ไหมครับผมไม่ได้เปิดดูข่าวเลยนะครับ ทหารเขาตัดสินใจดีแล้วครับผมชื่นชมนะครับต้องเอาอย่างนั้นไม่นั้นก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ไม่นั้นก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ ใช้ไม้ตีทหารได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ ต้องใช้ตำรวจฮะใช้ตำรวจเป็นแนวหน้านะครับทหารเป็นกองหลังนะครับตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะ ต้องวิ่งชาร์จตีกันอย่างนั้นครับถ้าทหารเขมรมันยิงมาทหารไทยก็ยิงใส่มันก็จะได้เปิดศึกกันอีกรอบเอาซิ ไอ้ห่าคุณบุกรุกเข้ามาในประเทศไทย มาก่อเหตุก่ออะไรอย่างนี้นะครับ ตำรวจหัวแตกหลายนายเลย หน้ายิงให้หงายท้องไอ้พวกนี้กระสุนยาง ใช้กระสุนยางนะฮะ ใช้กระสุนยาง นะมันถือไม้มาจะตีกระสุนยางอัดไปเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บกระสุนยางก็อย่าไปใช้กระสุนยางแบบที่ควบชุดควบคุมฝูงชนใช้กับม็อบในกรุงเทพนะ ต้องใช้กระสุนยางผลิตเอง นะครับเอาทีก็ให้หงายท้องล้มทั้งยืนไปเลยนะครับแต่มันไม่เข้านะฮะตอนนี้ที่ตำรวจยังไม่จับมันยังจับไม่ได้ละมั้งผมไม่ได้ดูข่าวนะ ใช้เขาใช้ว่าใช้วิธีผลักดันนะฮะคงใช้วิธีผลักดันก่อนนะครับยุทธการเบื้องต้นต้องใช้วิธีผลักดันให้มันออกไปนะครับ ออกไปถ้ามันออกไปอยู่ในเขตเขมรเราก็ไปได้แค่สุดเขตแดนไทยนะฮะ เราก็เข้าไปได้แค่สุดเขตแดนไทย ไทยรัฐไลฟ์สดใช่ไหมโอ้ผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ผมก่อนดีกว่าตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายแล้วใช่ไหม แก๊สน้ำตาใช้ในพื้นที่โล่งมันก็ไม่ค่อยนั่นนะครับผมว่า ต้องวิ่งแท็กกันแบบดักลักบี้เลย วิ่งแท็กเลยนะครับ อาจจะต้องใช้กระบองด้วยใช้ไม้พลองด้วยใช้ไม้งามด้วยเพราะแม่น มันเล่นเอา ไม้หน้าสามไม้ยาวๆตีเราแทงเราอย่างเงี้ยนะครับมันต้องมีอาวุธป้องกันตัวนะฮะถือว่าเป็นไปตามหลักสากลนะครับ เป็นไปตามหลักสากลนะครับ กระสุนยางยิงใส่ตัวใช่ไหมถ้ากระสุนยางทั่วทั่วไปเนี่ย ความแรง มันจะ ครึ่งหนึ่งของกระสุน ลูกซองทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสุนยางถ้าเราทำเองเนี่ยผมก็บอกไปก่อนแล้วนะครับก็ทำเองถ้าทำเองก็คือหล่อให้โรงงานหล่อลูกยางตันเข้าไว้แล้วก็แกะกระสุนจริงอ่ะกระสุนลูกซองจริงเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอาลูกตะกั่วออกยัดกระสุนยางใส่เข้าไปอันเนี้ยลูกสองแรงครึ่ง สองแรงสองแรงครึ่งอัดโดนหน้าอกนี่ปักเข้าไปนี่ หงายท้องเลยครับหงายท้องเลยนะครับแต่ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงยังไม่อยากใช้กระสุนยางเพราะว่ามันจะเสียงดังทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้นนะครับและจะทำให้ฝ่ายเขมรเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราใช้อาวุธปืนยิงใส่ประชาชนเขานะครับ มันใช้หนังสติ๊กกับเราแล้วใช่ไหมครับที่จริงหนังสติ๊กเราก็น่าจะเอาหนังสติ๊กป้องกันตัวนะ นะครับน่าจะใช้หนังสติ๊กป้องกันตัวนะเรามีโล่ด้วยนะฮะไอ้ห่าปล่อยให้มันใช้หนังสติ๊กยิงเราอย่าง